สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ คือหนุมานค่ะ เป็นหนุมานอมพลับพลานะคะ ซึ่ง เป็น ตัวเอกของ ในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ย หนุมานก็จะเป็นตัวเอกอยู่เหมือนกันนะคะ เขาไม่ใช่พระเอกแต่ก็เป็นตัวเอกอยู่ พระรามพระลักษณ์อะไรเนี่ยก็จะเป็นพระเอกนะคะ เขาตัวเพราะหนุมานเป็นคนเก่ง แล้วก็มีความสามารถมาก มีฤทธิ์มาก สามารถเสกนู่นเสกนี่ได้ สามารถอมพลับพลา ที่ ประทับของพระลักษณ์พระราม ไว้ในปากของตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามา จับพระลักษณ์พระรามไปอีตอนที่ พระลักษณ์พระรามหลับอยู่ในเอ่อพลับพลานะคะ ซึ่งถวายความปลอดภัยให้พระลักษณ์พระรามนู่น แล้วก็หนุมานยังมีฤทธิ์มากจริงๆ โดยต้นนี้ดูสิคะ หูเต็มไปหมดเลย โอ้ย หูหนุมานจะเยอะอะไรขนาดนี้ เป็นหูทิพย์ไปแล้วค่ะ ดูนะคะเนี่ย โอ้โห จะหูจะมาขนาดไหน ซึ่งตอนแรกๆที่ป้าสุเลี้ยงหนุมานเนี่ย ต้นเนี้ย หูเขาก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ยิ่ง นับวันหูก็ยิ่งเยอะดูนี่สิคะเนี่ย ดูต้น ฝั่งนี้ โอ้โห หูจะเป็นใบได้แล้วค่ะ จะกลายเป็นใบของ เอ่อ ต้นหนุมานอมพลับพลาแล้ว ความยิ่งใหญ่ของหนุมานก็อย่างนี้นะคะ เนี่ยขนาดเป็น ต้นไม้ก็ยังยิ่งใหญ่กว่าต้นอื่นๆ หนุมานจะต้องมีสะพานหน้านะคะ ถึงจะเป็นหนุมานอมพลับพลา ถ้าเป็นสะพานหลัง ก็จะเป็นอีกหนุมานหนึ่ง ถ้าไม่มีสะพานเลยก็จะเป็นหนุมานขัดสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะใบของหนุมานเนี่ยใกล้ๆเคียงกัน การที่จะเป็นบอนสีในตับรามเกียรติ์แล้วเป็นหนุมานเนี่ยนะคะ ใบเขาจะลักษณะใกล้เคียงกันคือใบใหญ่ๆ แล้วก็เนี่ยค่ะใบกว้างๆขนาดนี้ ถึงจะเป็นหนุมานได้ ซึ่งคนที่ตั้งชื่อก็เก่งๆมาก ดูหนุมานใบหูนี้สิคะเนี่ย เป็นหูเขียวๆเลยล่ะค่ะ หูทิพย์เลยนะคะ อย่างนี้ไว้ฟังอะไรได้หมดนะคะ ชาวบ้านพูดไกลแค่ไหนก็ได้ยินหมด <laughs> เพราะมีหูเอาไว้ฟังอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ย หูเยอะไปหมดเลย โอ้ย เสียงอื้ออึงแน่ๆ ถ้าเป็นคนนะคะ หูเยอะขนาดนี้ ใครพูดอะไรได้ยินหมด และนี่ค่ะ ใบเล็กๆ นี่ค่ะ ใบเล็กๆ เนี่ย หูตึมไปหมดเลย หูหนักนะคะ เนี่ย ใบเนี่ยหูหนัก ทำให้ใบเขาโค้งลงกับพื้นเลย เขาเรียกหูหนัก ไม่ได้หูเบานะคะ ไม่ได้เหมือนคนสมัยนี้ หูเบาเบา โลกโซเชียลว่าอะไรก็ ก็ ก็แบบไปรถทัวร์ลง รถทัวร์ลง <laughs> นะคะ แล้วแต่โซเชียล <laughs> จะนำทางเลยนะคะ ลงไปด่ากับเขากันตึม หูหนักบ้างนะคะ ให้เหมือนหนุมานนี่ค่ะ อย่าหูเบานัก ใครว่าอะไรก็ฟังหูไว้หูค่ะ แต่หนุมานต้นนี้ไม่รู้จะฟังตรงไหนไว้ตรงไหนนะคะ เยอะไปหมดเลย ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งจะเป็น เอ่อ อยู่ในตับรามเกียรติ์จะเพิ่งจะเป็นหนุมานได้ ซึ่งใบเล็กๆอะไรเนี่ย ก็จะไม่ใช่หนุมาน หนุมานจะต้องยิ่งใหญ่ จะต้องแบบ โอ้โห อมพลับพลาที่ประทับได้นะ คิดดูสิคะว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ นี่เลย หนุมาน ป้าสุเลี้ยงมานานแล้วค่ะต้นนี้ แล้วเขาก็ยุบไป พอเอามาอยู่นอกตู้นี่สวยงามขนาดนี้ค่ะ หนุมานเป็นบอนโบราณต้องการแสงต้องการแดดนะคะ อย่าลืม